ขอเชิญท่านกั้นร่มพรหมวิหาร สี่ประการกันทุกข์ให้สุขใส เชิญท่านเผ่าเจ้าถิ่นแผ่นดินไทย มาอยู่ในร่มพรหม ให้ร่มเย็น เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพบกับอาตมาพระมหาธีรนาถอคธิโร เอาละญาติโยมทั้งหลายอาตมาวันนี้ขึ้นต้นด้วยบทกลอน เกี่ยวกับพรหมวิหารธรรม พรหมวิหารธรรมนี้เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง ท่านให้เจริญนะ กรรมฐานไม่ใช่จะว่าพุทโธยุบหนอพองหนอสัมมาอรหัง เท่านั้นยังมีการเจริญพรหมวิหารธรรมการเจริญพรหมวิหารธรรมนี้ก็เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นบทกลอนในเบื้องต้นจึงบอกว่าขอเชิญท่านกั้นร่มพรหมวิหาร สี่ประการกันทุกข์ให้สุขใส เชิญท่านเผ่าเจ้าถิ่นแผ่นดินไทยมาอยู่ในร่มพรหมให้ร่มเย็น คำว่าพรหมวิหารธรรมนั้นก็คือ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เรียกว่าอยู่ในร่มธรรมหรือว่าร่มพรหมนะ ร่มพรหมเป็นที่รวมแห่งความร่มเย็น และเป็นกรรมฐานที่เราควรจะประพฤติปฏิบัติทุกวี่ทุกวัน ผู้ที่อยู่ในร่มพรหมคือการร่มพรหมเป็นประจำย่อมเป็นคนสุขุมชุ่มเย็นและชื่นบานอยู่เสมอ เพราะว่าร่มพรหมเป็นธาตุเย็นโดยธรรมชาติ ผู้ใดมีความร้อนอกร้อนใจเมื่อกั้นร่มพรหมแล้วความร้อนกระวนกระวายจะออกจากใจของผู้นั้น และเขานั้นจะได้รับความร่มเย็นทันทีทันใด แม้คนที่อาศัยร่มเงาของเขา ก็พลอยได้ร่มเย็นและชื่นบานสรานรมด้วย ร่มพรหมที่กล่าวนี้หมายเอาพรหมวิหารธรรม ซึ่งเป็นคุณธรรมเครื่องอยู่ประจำใจของพรหม คำว่าพรหมคือผู้ใหญ่ โดยใหญ่โดยคุณความดีมีอยู่สี่ประการคือร่มเมตตา ร่มกรุณาร่มมุทิตาร่มอุเบกขานี่เป็นสิ่งที่ดีๆญาติโยมทั้งหลาย โดยเฉพาะ ร่มพรหมนี้ ใครอยู่ใต้ร่มพรหมที่ผู้มีคุณธรรมอย่างนี้ย่อมจะร่มเย็นนะ ท่านสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ณพิมพ์ธรรมทโรท่านแสดงเอาไว้น่าฟังมาก อาตมาได้อ่านหนังสือของท่านท่านบอกว่าหนึ่งร่มเมตตา เป็นร่มที่เย็นสนิทเมื่อเรากั้นแล้ว ความพยาบาทเครื่องเผาภายในให้รุ่มร้อนซึ่งมีเกลียดชังเป็นเบื้องต้นมีเครียดแค้นเป็นท่ามกลาง มีจองล้างจองผลาญเป็นที่สุด จะหลบลี้หนีไปเราจะได้ความเบิกบานสรานร่มเย็นเป็นคนใหม่ เห็นโทษในการชังกันเป็นที่คับแคบ บีบอกบีบใจให้อึดอัด เห็นอานิสงส์ในการรักกันเป็นที่โล่งอกโล่งใจ อันนี้จริงใช่ไหมญาติโยมทั้งหลายเมื่อเราฟังแล้วก็จริงอย่างนั้นนะ จึงมีคำกลอนที่ว่า รักกันอยู่ขอบฟ้าเขาเขียว ดุจอยู่หอแห่งเดียวร่วมห้อง ชังกันบ่แลเหลียวตาต่อกันนา เหมือนหมู่ไม้มาป้องป่าไม้มาบังนะ ฉะนั้นผู้กั้นร่มเมตตานี้ ย่อมแสดงออกซึ่งอัธยาศัยเกื้อกูลโอบอ้อมอารี เอาใจเข้ามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขา ว่าเรารักสุขเกลียดทุกข์เท่าใดแม้ผู้อื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์เท่านั้น แล้วผู้สมัครรักใคร่สนิทสนมกลมเกลียวในกันและกัน เมื่อตนได้มีความสุขสำราญแล้ว ก็คิดเฉลี่ยให้ผู้อื่น ได้มีความสุขด้วย และยังหวังดีมีแก่ใจ อยากจะให้จะเห็นผู้อื่นได้ดีมีสุขอีก โดยความดีและสุขที่เขาจะได้จะมีนั้น หาได้ทำให้ตนมีสุขด้วยไม่ตั้งใจแผ่เมตตาให้เขาได้ดีมีสุขวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นไปอีก มิใช่เพียงเท่านั้นญาติโยมทั้งหลาย ร่มเมตตานี้ที่ผู้กั้นแผ่ไปแล้ว กั้นร่มเนี่ยก็แผ่ไปแล้วนะกั้นร่มแผ่ออกไปนะ ยังจูงใจผู้ได้รับ ให้แสดงอัธยาศัยดีต่อ อำนวยผลให้ปลื้มอกพอใจแก่กันทั้งสองฝ่าย นับเป็นอุบายโน้มน้าวคนที่เข้าใจผิดในกันให้เข้าใจถูก คนที่ทะเลาะกันให้ดีกัน คนที่เป็นศัตรูให้กลับมีมิตรจิตไมตรีในกันและกัน เลิกอาฆาตจองเวรกัน ลืมความหลังหวังดีต่อกันเป็นเบื้องหน้าเห็นการรักกันดีกว่าชังกัน จึงมีบทกลอนที่ว่า เมตตาคุณหวังสุขทุกทั่วหน้า เพื่อนเกิดมาร่วมสุขร่วมทุกข์เข็ญ ผูกไมตรีทวีรักเป็นหลักเกณฑ์เลิกจองเวรเข็นฆ่ารบรากัน อันนี้พูดถึงร่มเมตตาแล้วนะ ทีนี้มาดูร่มกรุณาเป็นร่มที่สอง เป็นกรรมฐานที่เราต้องประพฤติปฏิบัติแล้วก็ประพฤติ ในใจของเราให้มีกรุณานะแผ่ไป ร่มกรุณาเป็นร่มที่ฉ่ำเย็น เมื่อเรากางกั้นออกแล้ว ความเบียดเบียนเครื่องเผาภายในใจให้ร้อนกระวนกระวาย ซึ่งมีเย้ยหยันเขาให้สมน้ำหน้าเป็นเบื้องต้น มีจงใจให้เขาตกระกำลำบากเป็นท่ามกลาง มีมุ่งให้เขาถึงความฉิบหายเป็นที่สุด มันก็จะหลีกลี่หนีหายไปถ้ากรุณานี้ปรากฏขึ้นในจิตใจ เราจะได้เป็นคนเห็นอกเห็นใจ เห็นอกเขาอกเรา ไม่ใจดำหรือใจไม้ไส้ระกำ มีน้ำใจขาวบริสุทธิ์ปลอดโปร่งมองเห็นโทษในการเบียดเบียนกัน เห็นอานิสงส์ในการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ขณะเมื่อตกทุกข์ได้ยากก็ช่วยกันไม่ดูดายไม่ซ้ำเติม ถืออุดมคติว่า ไม้ล้มข้ามไต่ได้โดยหมาย คนพลาดล้มข้ามกลายห่อนได้ ทำชอบชอบห่อนหายชอบกลับสนองนา ทำผิดผิดจากให้โทษแท้ถึงตน แหมท่านเขียนได้คมจริงๆนะ ไม้ล้มข้ามไต่ได้โดยหมาย ถ้าไม้มันล้มแล้วก็จะข้ามจะไต่ได้โดยง่ายๆไม่ยาก คนพลาดล้มข้ามกลายห่อนได้ คนพลาดล้มนี่อย่าไปข้ามหรือไปย่างกลายง่ายๆไม่ได้นะ อย่าไปดูถูกเขา ทำชอบชอบห่อนหายชอบกลับสนองนาถ้าทำดีก็ได้ดีตอบกลับมาแหละทำผิดผิดจากให้โทษแท้ถึงตนถ้าทำผิดผิดมันก็ให้โทษถึงตนนั่นแหละมันไม่ไปไหนดอก ผู้กั้นร่มกรุณาแล้วย่อมหวังช่วยเหลือผู้อื่นเต็มที่ไม่อยากให้เขาตกทุกข์ได้ยาก และเมื่อเห็นเขาได้รับเคราะห์มีทุกข์ร้อนอยู่ก็เอาใจช่วย รู้สึกพลอยหวั่นสงสารไปด้วย เสมือนความทุกข์นั้นอันตนได้รับเอง แล้วพยายามวิ่งเต้นช่วยทุกข์ ให้แก่เขานะช่วยเขาพ้นทุกข์นั่นแหละ อย่างสูงต้องยอมพร่าความสุขสำราญของตนเอง โดยความทุกข์ที่เขาจะได้หรือมีอยู่นั้นตนก็หาเสียด้วยไม่นะ คือพยายามที่จะช่วยเขานั่นแหละ ร่มกรุณาที่ผู้กั้นแผ่ไปถึงผู้มีทุกข์นั้นเป็นประดุจแสงสว่างที่เข้าไปฉายในห้องมืด ทำให้เขาเกิดความอิ่มเอิบคลายความทุกข์ไปได้บ้างนะ แล้วก็ช่วยให้เขาพ้นจากทุกข์นั้น แม้ผู้ได้รับความกรุณาช่วยเหลือรู้สึกชื่นชมยินดี เห็นเป็นบุญคุณพึงสนองดีตอบอย่างเช่นเขา มีความทุกข์เขาน้ำท่วมก็เอาของไปช่วยอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นความการุณอย่างยิ่ง ท่านจึงมีบทกลอนว่า การุณการุณจิตคิดแผ่เหลียวแลเอื้อ หวังช่วยเหลือเพื่อนยากลำบากขัน เห็นเพื่อนทุกข์ทุกข์ด้วยช่วยดับพลันให้เพื่อนนั้นพ้นทุกข์ได้สุขใจ แหมนี่ทีเดียวนะร่มกรุณาไปดูร่มที่3ร่มมุทิตานะเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งนะแผ่ไปให้ไพศาลในจิตใจของเรา เป็นร่มที่เย็นชื่นเมื่อเรากั้นแล้วความริษยาในลาภผลของคนอื่น ซึ่งเป็นเครื่องเผาภายในใจให้เรื่องร้อนให้รุ่มร้อน มีความไม่อยากให้เขาได้ดีนะถ้าไม่ยินดีด้วยแล้วก็ไม่อยากให้เขาได้ดีละเป็นเบื้องต้นพวกนี้ไม่ดีไม่มีมุทิตานะ แล้วก็มีความคิดแข่งดีเป็นท่ามกลางมีความมุ่งหมายเขาเลวลงเป็นที่สุด ถ้าใครมี มุทิตาแล้วมันก็จะหนีไปไอ้ความนี้ไอ้ความแข่งดี ความอยากให้เขาตกต่ำ อันนี้มันก็จะหลีกลี่หนีไปเพราะมีความมุทิตาเข้ามาแล้วนี่ มีความชื่นชมยินดีด้วยสมบัติคือลาภยศบริวารสุขสรรเสริญและความเจริญ ที่ผู้อื่นได้ จะมาแทนทำให้เรามีอัธยาศัยอ่อนโยน ไม่ใจแข็งกระด้างเพราะยินดีด้วยเห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุขนะ บทกลอนท่านจึงบอกว่า เห็นเขาดลสุขปลื้มยินดีด้วยแฮ จิตชื่นกายสบายมีค่ำเช้าพลอยอิ่มพลอยเอิบอิ่มสุขสียวดยิ่งแลนา ขอท่านได้อยู่เฝ้าสุขนั้นจีรังกาศเห็นไหมล่ะ ฉะนั้นผู้กั้นร่มมุทิตานี้ย่อมมีจิตใจร่าเริง รู้สึกบันเทิงเบิกบานแช่มชื่น เมื่อเห็นเขาได้ดีมีความสุขโดยตน ไม่ได้ดีมีความสุขด้วยก็ตามแต่ก็ดีใจที่คนอื่นเขาได้ หรือว่า เห็นผู้อื่นได้ดีก็อนุโมทนาทันทีสาธุกับเขาด้วย และเท่านั้นยังไม่พอยังช่วยส่งเสริมให้เขาได้ดีมีสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยแสดงออกให้เขารู้โดยทางกิริยาวาจา ฝ่ายผู้ได้รับมุทิตาเล่า ก็รู้สึกขอบบุญขอบคุณปรารถนาแสดงอัธยาศัยไมตรีต่อ ท่านจึงแต่งกลเอาไว้ว่า มุทิตาหน้าแย้ม มุทิตา มุทิตาหน้าแย้มจิตแช่มชื่น เห็นคนอื่นดีจริงยศยิ่งใหญ่ พลอยปรีดาสาธุโหชโยชัย อวยพรให้เจริญสุขทุกรากาศ เพราะทีเดียวนะกลอนบทนี้ ไปดูร่มที่4ร่มอุเบกขาญาติโยมทั้งหลายเป็นร่มที่เย็นสงบ เมื่อเรากั้นร่มนี้แล้วก็จะสามารถกันความลำเอียง เป็นเหตุยินดี ในเมื่อเห็นเขาได้ความเสื่อมเสีย และคิดซ้ำเติมให้เขาฉิบหายวายวอดได้ และคุ้มครองให้เราเป็นสถานสถิตยุติธรรมไม่ลำเอียง ยึดความเที่ยงธรรมเป็นจุดสำคัญ แน่นอนและเกิดญาติโยมทั้งหลายผู้ที่กั้นร่มอุเบกขานี้ ย่อมมีจิตใจเที่ยงธรรมวางอารมณ์เป็นกลาง ไม่ยินดีด้วยเมื่อเขาได้ทุกข์นะ ฉะนั้นผู้ที่ กั้นร่มอุเบกขานี้ย่อมมีจิตใจเที่ยงธรรม วางอารมณ์จิตเป็นกลาง เห็นเขามีความทุกข์ก็ไม่ไปยินดีว่าโอ๊ยมันได้ทุกข์กูพอใจมันได้ทุกข์ไม่เอา จิตใจเป็นกลาง และไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมให้เขาฉิบหายวายวอดก็วางใจเป็นกลางอีก หรือ ไม่ ทำให้จิตใจมันเอ็นเอียงไปทางโน้นทางนี้ ตั้งจิตตั้งใจให้เที่ยงให้ตรงจุดหมายแน่วแน่ และก็เห็นประโยชน์ของเขาเห็นประโยชน์ตนประโยชน์เขาตั้งใจไว้เป็นกลาง ไม่เห็นจะประโยชน์ตนอย่างเดียว ยังนึกถึงประโยชน์ของเขาด้วย อย่างปรารภกรรมดีชั่วของเขาเป็นเครื่องชั่งตวงวัดอันแน่นอนใจมันเป็นกลางนะ ทำให้ผู้ได้รับอุบายอันอุเบกขานี่แหละยินดีเห็นใจในการที่ไม่ส่งเสริมหรือไม่ซ้ำเติมเขาเวลาเขาล้มลงมา ตามจิตเป็นกลางตั้งใจเป็นกลางนะ คือจิตมันอยู่เป็นกลาง คำว่าจิตเป็นกลางนี่ก็คือไม่เอ็นไม่เอียง ก็มีความเมตตากรุณามุทิตาอยู่ในนั้นแหละ แล้วก็มีอุเบกขาเป็นอยู่ท่ามกลางนั้นด้วยนะ ท่านจึงแต่งกลอนเอาไว้ว่าอุเบกขาเพ่งจ้องคอยมองเป้า รวมจิตเข้าตั้งเที่ยงไม่เอียงฐาน ปรารภกรรมดีชั่วเป็นตัวการไม่ลนลานเสริมดีป้ายสีใคร นี่คืออุเบกขาญาติโยมทั้งหลายนี่คือสิ่งที่ดีๆนำมาพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังถึงกรรมฐานเรียกว่าพรหมวิหารธรรมอยู่ในกรรมฐานนะ ผู้ใดเจริญบำเพ็ญอยู่สม่ำเสมอย่อมมีความแช่มชื่นเบิกบานจิตใจไม่เครียด จิตใจโล่งโปร่งเบาสบายมีความสุขนี่คือสิ่งที่พูดในวันนี้เอาล่ะ ได้ฟังในวันนี้ก็พอจะเข้าใจในกรรมฐาน ที่เรียกว่าเจริญพรหมวิหารธรรม4ประการเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา